ลูกที่ทิ้งพ่อแม่ไม่เลี้ยงดูยามแก่เฒ่าจะพบเจอเวรกรรมสี่ข้อนี้ การละเลยพ่อแม่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือกรรมหนักที่จะย้อนกลับมาหาชีวิตเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หนึ่ง มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใช้ ต่อให้หาเงินได้เยอะขนาดไหน ชีวิตก็เหมือนถังที่รั่ว ยิ่งหาเท่าไหร่ ยิ่งหายไม่เคยเต็ม เพราะบุญที่เคยมีค่อยๆหายไป แต่กรรมกลับเพิ่มขึ้นทุกวัน สอง ลูกหลานในอนาคตจะทำกับเราคืน สิ่งที่เคยทำกับพ่อแม่จะย้อนกลับมาผ่านลูกหลานของเราเอง วันหนึ่งเราจะถูกทอดทิ้งบ้าง ได้รับความเจ็บปวดแบบเดียวกัน ทุกหยดน้ำตาของพ่อแม่จะย้อนมาเป็นน้ำตาของเราแทน สาม ชีวิตวนอยู่กับความผิดพลาด ทำอะไรก็สะดุดติดขัดไม่ราบรื่น เหมือนถูกมัดไว้กับโชคร้าย หาทางออกไม่เจอ เหนื่อยเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เพราะใจที่เคยคิดไม่ดีกับพ่อแม่ กลายเป็นเงื่อนไขผูกชีวิตตัวเองเอาไว้ สี่ สุขภาพใจพังแบบไม่รู้ตัว ต่อให้มีเพื่อนมีคนรอบข้างมากมาย แต่กลับรู้สึกเหงาว่างเปล่าอยู่ลึก และมันคือความเหงาที่ไม่มีใครมาเติมเต็มได้ เพราะคนที่ควรอยู่เคียงข้างมากที่สุด ถูกเราทิ้งไปเอง